ส่วนคุณผู้ชมดูคลัสเตอร์ที่จุดหนึ่งค่ะเป็นคลัสเตอร์แพปลาในจังหวัดพังงาที่อยู่ระหว่างการควบคุมการระบาดกันอยู่นะคะคุยกันเพิ่มเติมกับคุณรัตนพลค่ะตอนนี้โจทย์ใหญ่ไม่ใช่แค่การควบคุมโรคแล้วต้องดูไปถึงการแก้ปัญหาเรื่องปากท้องด้วยสิคะ
ครับผมจากที่เราติดตามสถานการณ์ในพื้นที่มากว่า 2 สัปดาห์นะครับแม้ว่าในตอนนี้ในชุมชนจะมีการตรวจเชิงรุกไปแล้วกว่า 80% แต่ว่าเรื่องของความกังวลใจในชุมชนก็ยังมีเรื่องของมาตรการที่จะช่วยกันเฝ้าระวังยังไงและอีกโจทย์หนึ่งนะครับคือเรื่องเศรษฐกิจปากท้องที่ต้องคุยกันต่อครับ คุณผู้ชมครับกว่า 15 วันแล้วนะครับที่ ชุมชนหมู่ที่ 3 บ้านหินลาดอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาเขา ปิดล็อกดาวน์ในชุมชนนะครับเพราะว่าพบคลัสเตอร์ใหม่จากคลัสเตอร์คุระบุรีนะครับ ปิดมา 15 วันบรรยากาศในพื้นที่ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเงียบเหงาแล้วครับเพราะว่าคนในชุมชนส่วนใหญ่เขาทำงานอยู่ในแพปลาดังกล่าวครับ ภาพบรรยากาศเนี่ยนะครับว่า เงียบเหงากันมากๆคุณวารินปัตตเวียนักข่าวพลเมืองบ้านหินลาดนะครับเก็บภาพในชุมชนมาให้ดู บอกว่าตอนนี้หลายครอบครัวลำบากแล้วครับโดยเฉพาะกลุ่มแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านเพราะว่าเป็นกลุ่มที่เสี่ยงสูงยังต้องกักตัวอยู่ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะกลับเข้าไปทำงานได้ตามปกตินะครับก็ทำให้ขาดรายได้ครับสิ่งที่ต้องการความช่วยเหลือในตอนนี้คุณผู้ชมเป็นถุงยังชีพอาหารแห้งไข่ไก่แล้วก็น้ำดื่มนะครับตรงนี้ก็อาจที่จะพอช่วยบรรเทาไปได้บ้าง ถ้าคุณผู้ชมดูจากแผนที่ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าแพปลาคุระบุรีจุดนี้เป็นแหล่งรายได้หลักในพื้นที่หมู่ที่ 3 แล้วก็ชุมชนรอบข้างรวมๆแล้วกว่า 12 หมู่บ้านนะครับ ตอนนี้ได้รับผลกระทบกันทั้งหมดนะครับรายได้ทั้งของแรงงานไทยแล้วก็แรงงานข้ามชาติที่ทำงานในพื้นที่ลดลง ตอนนี้แทบจะเป็นศูนย์แล้วครับ
ครับแพปลาครับบริเวณแพปลาที่เคยมีประชากรพลุกพล่านนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าร้านค้าตามๆนี่ครับแผงผักอะไรนะครับผมร้านได้ปิดตัวลงประมาณสักรู้สึกว่า 80% แล้วครับผมนะก็เหลือเป็นบางร้านครับ
ก็ เงียบๆไปนะดีดีช่วงเวลาเรือเข้า เวลาซื้อของก็ต้อง ยื่นข้ามกำแพง
อ๋อ10 วันที่แล้วอะครับผมการขายของเป็นยังไงบ้างครับ
คนละเรื่องกันเลยต่างกันเยอะมากลิบลับเลยเพราะอย่างหนึ่ง
ครับ
เข้าไปในร้านเลือกอะไรไม่ได้ไงเวลาจะเอาอะไรของเนี้ยมันก็ลำบากนะการสื่อสารอะไรเนี้ยก็ผลกระทบหมดแล้วทุกร้านแหละตอนเนี้ยทุกร้านหมด
เออแย่ค่ะ มันไม่มีคนเดินไงพอไม่มีคนเดินก็ไม่รู้จะขายใคร คือยอดออนไลน์อะยอดบริการอื่นๆอะมันน้อย10 กว่าวันเพิ่งขายได้หนึ่งเครื่อง ก็อยากให้แบบเร่งเก็บทุกอย่างให้เรียบร้อยให้เร็วๆอะค่ะ ทุกคนจะได้ใช้ชีวิต
ก็ ไม่มีลูกค้าไง
ยอดตกมากไหมครับผม
เกือบหมดนะ
เกือบหมดเลยครับ
เพราะว่าจาก <laughs> สมมติว่าได้3,000ก็เหลือ300อ่ะ
ก็คือค้าขายก็ลดลง ลูกค้าก็น้อยลงพอเขาออกมาไม่ได้ แต่ไม่ถึงกับว่า ไม่ได้เลย แต่ว่าผลกระทบก็คือตลาดนัดก็หยุดชะงักไปเลยมันก็กระทบหลายอย่างเลยแต่ว่าเราก็ต้องต่อสู้ ต่อให้มาทำขนมขายกันไปบ้างไอ้ส่วนไหนพอที่จะช่วยเหลือกันได้ก็คือช่วยกัน
ตอนนี้ทางอำเภอได้เรียกผู้ประกอบการแพปลานะครับร่วมประชุมทำความเข้าใจวางมาตรการผ่อนคลายสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ ด้วยการคัดกรองเรือประมงที่จะเข้าเทียบท่าเว้นระยะห่างแล้วก็จัดคิวในการซื้อขายครับ ส่วนชาวบ้านที่จะเข้าไปรับจ้างคัดปลาเป็นอาชีพหลักที่เคยทำในพื้นที่เนี่ยนะครับหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าที่จะเข้าไปรับซื้อปลารับซื้ออาหารทะเลออกมาจำหน่ายตรงนี้มี2ทางเลือกนะครับที่จะสามารถเข้าออกในหมู่ที่3บ้านหินลาดได้วิธีแรกคือต้องฉีดวัคซีนมาแล้วนะครับยื่นเอกสารยืนยันเหมือนยื่นพาสปอร์ตนะครับที่จะทำให้เข้าไปในชุมชนตรงนี้ได้ฟังแล้วดูเหมือนไม่ใช่เรื่องยากนะครับแต่ปัญหาก็คือตอนนี้วัคซีนอยู่ที่ไหนล่ะครับ ใครที่ยังไม่ได้ฉีดเดี๋ยวมารวมกันตรงนี้นะครับมีอีก choice ให้เลือกวิธีที่2คุณผู้ชมครับก็คือการยื่นใบรับรองผลการตรวจโควิด -19 วิธีนี้ฟังแล้วหลายคนมีโอกาสเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ผลการรับรองที่ว่ามันใช้ได้แค่72ชั่วโมงหรือว่าแค่3วันเท่านั้น และในการตรวจละครั้งไม่ได้ตรวจฟรีนะครับเสียค่าใช้จ่ายครั้งละ500บาทคุณผู้ชมลองคิดตามว่า3วันแลกกับ500บาทค่าใช้จ่ายส่วนนี้ไม่น้อยนะครับกับรายได้ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ยิ่งสำหรับคนที่หาเช้ากินค่ำในช่วงนี้ครับ จากคุระบุรีห่างออกไปสักราวๆ60 กิโลเมตรคุณผู้ชมผมพาไปดูอีกชุมชนหนึ่งครับที่บ้านน้ำเค็มอำเภอตะกั่วป่าหลังพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 2 รายนะครับ ที่เป็นลูกเรือประมงคาดว่าน่าจะติดมาจากคลัสเตอร์ใหญ่ที่คุระบุรีครับแต่ว่าในชุมชนตอนนี้เขามีการวางแผนมาตรการการรับมือไว้แล้วนะครับก็คือเขาทำงานร่วมกันหลายฝ่ายเลยครับทั้งอสม.อาสาสมัครในชุมชน คนในพื้นที่แล้วก็ท้องถิ่นเนี่ยนะครับจัดทำแผนที่ทำมือแผนที่ทำมือตรงนี้คุณผู้ชมมันจะ ทำงานยังไงก็คือมันจะช่วยบอกบริบทในชุมชนสมมุติว่าถ้าใครติดโควิดเข้ามามันจะช่วยบอกว่าจุดไหนเสี่ยงแล้วก็ต้องเอาความช่วยเหลือเข้าไปในจุดตรงนั้นให้เร็วที่สุดเนี่ยนะครับ เนี่ยครับเป็นภาพที่กำลังช่วยกันทำแผนที่ทำมือ แผนที่ทำมือตรงนี้นอกจากจะช่วยเชื่อมโยงให้ได้เห็นกลุ่มเสี่ยงในชุมชนแล้ว ตรงนี้มันยังช่วยจัดกำจัดวงแพร่ระบาดในชุมชนอีกด้วยนะครับซึ่งภายในชุมชนเองก็มีการตรวจเชิงรุกแล้วก็มาตรการด่านเฝ้าระวังกันอย่างเข้มข้นเพราะว่าชาวบ้านทุกคนต่างก็มีประสบการณ์ในการจัดการภัยพิบัติมาก่อนแล้วครับ
จากการทำเรื่องภัยพิบัติมา ก็เลยมา ทำว่า ทำแผนที่ในตอนที่เรามีสถานการณ์โควิดในหมู่บ้าน เพื่อจะเป็นการ เชื่อมโยงในการที่จะดูแลควบคุม และก็ไปช่วยผู้ประสบภัยนะครับให้ตรงจุด
ในกรณีที่ ทีมเข้ามาคัดกรองเนี้ยนะครับ ก็จะได้กำหนดจุดพิกัดนะครับจุดพิกัดในการดูความเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำดูจากการที่มีผู้ติดเชื้อเนี่ยอยู่จุดไหนนะครับก็จะได้ตีวงเพื่อที่จะดำเนินการควบคุมแล้วก็คัดกรองค้นหาคนที่ติดเชื้อ ออกเพื่อจะเข้าการรักษาใน โรงพยาบาลสนามต่อไป
ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าตอนนี้คลัสเตอร์แพปลาคุระบุรีมันสั่นสะเทือนไปทั้งพังงาแล้วครับ เพราะว่าคู่ขนานกันไปนอกจากเรื่องของการจัดการโควิด -19 ในพื้นที่แล้ว เรื่องของปากท้องเศรษฐกิจในชุมชน เรื่องนี้ชวนคุยกันต่อกับพี่ฟักแฟงวิภาพรวัฒนวิทย์นะครับพี่ฟักแฟงชวนคุยต่อกับคุณราวินปัตตเวียสมาชิกอบต.หมู่ที่ 3 อำเภอคุระบุรีและก็อีกท่านนะครับพี่ไมตรีจงไกรจักรผู้จัดการมูลนิธิชุมชนไทยครับ
อย่างแรกค่ะ จุดที่คุระบุรีโดยเฉพาะแพปลาด้านหลังของบางราเวนเนี่ยเข้าใจว่าเป็นพื้นที่ระบาดที่ยังอยู่ในสถานการณ์ที่เราต้องเฝ้าระวังนะคะ ดังนั้นอยากให้อัปเดตสถานการณ์นิดนึงค่ะ อย่างแรกคือสถานการณ์การระบาดนะคะ อย่างที่สองคือด้านเศรษฐกิจปากท้องเดือดร้อนกันแค่ไหนคะตอนนี้
คนที่ว่าจะเข้าในแพปลาได้นะตอนนี้นะครับผมต้องมีใบ ตรวจเชื้อ และฉีด วัคซีน2เข็มใช่ไหมครับใช่เพราะว่าตอนนี้นะหมายถึงว่าในแพตรวจเชิงรุกไปประมาณ 80% แล้ว
ค่ะ
ก็ยังเหลือลูกเรือเป็นบางส่วนที่ว่าไม่ได้ตรวจเชื้อโควิดนะครับผมแต่ตอนนี้ถ้าตรวจโควิดต้องใช้ เงินจำนวน500 บาทค่าตรวจนะครับ500 บาท ตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนในตัวที่ว่าไปตรวจโควิด500แล้วเข้ามาทำงานในแพปลา
ค่ะ
ได้3วันครับก็คือหมายถึงว่าตรวจโควิด1ครั้ง500มาทำงานได้3วันแต่ชาวบ้านนะไม่มีตังค์ตรวจโควิดตอนนี้ ครับคือทำงานเข้ามาทำงานหน้าแพเนี่ยบางวันก็ได้50 บาทบางวันก็ได้200
เอาสั้นๆอีกนิดนึงว่าแล้วอาหารการกินสำหรับคนที่เสี่ยงสูงต้องกักตัวรวมไปถึงตอนนี้ปิดชุมชนเนี่ยอาหารการกินยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็จะมีหน่วยงานรัฐและของเอกชนนะครับตั้งแต่วันแรกเลย จะมีผมดำเนินการอยู่กับทีมงานนะครับผม ที่ว่าเอาของคอยแจกชาวบ้านและชาวเมียนมาแต่ณตอนนี้ครับถุงยังชีพหมดแล้วนะครับ ครับคือผมตอนนี้ต้องการหน่วยงานรัฐที่ว่ารับผิดชอบ ในการดูแลชาวบ้าน
บ้านใกล้เรือนเคียงค่ะเพราะว่าจุดที่เราฟังจากบางราวินเมื่อสักครู่อยู่คุระบุรีนะคะพี่ไมตรีอยู่ที่บ้านน้ำเค็มที่พังงาเหมือนกันแล้วก็พบผู้ติดเชื้อ2คนเชื่อมโยงกับแพปลาที่คุระบุรีด้วยตอนนี้ที่บ้านน้ำเค็มเป็นยังไงคะทราบว่าเตรียมการจัดการเชิงรุกไว้แล้วนะคะ
ครับ ก็ คือจริงๆเราต้องเป็นกำลังใจให้พี่น้องคุระบุรีนะครับเพราะว่าโควิดมันเกิดขึ้น ไม่มี เขาเรียกอะไรไม่ได้มีใครตั้งใจมันเกิดเนาะแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วแต่ส่วนที่สองก็คือว่าในช่วงนั้นเป็นช่วงที่เรือบ้านน้ำเค็มเนี่ยก็ไปเข้าที่แพปลาคุระบุรีพอดี นะครับแล้วก็มีคนติดเชื้อมา2คนนะครับเป็นแรงงานในเรือประมง2คนเนี่ยก็คือว่าเข้าโรงพยาบาลรักษาแล้วส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็คือกักตัวเลยนะครับ
ค่ะ
กักตัวเลยแล้วก็ทีมเราก็มีการประชุมแบ่งทีมกันว่า ในแต่ละทีมแบ่งเป็น3ทีมนะครับทีมที่1ก็คือทีม ทำข้อมูลตรวจเช็คความเสี่ยงคนในชุมชนทั้งหมดนะครับว่าใครเสี่ยงบ้างคนที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับคนติดเชื้อไปที่ไหนบ้าง ร้านค้าร้านไหนหรือไปเกี่ยวข้องอะไรยังไงในทำข้อมูลแล้วก็แบ่งระดับ1ระดับ2ระดับ3ว่าคนไหนเสี่ยงมากกว่ากันนะครับก็จะจัดเป็นลำดับอย่างนี้ส่วนที่2ก็คือว่าทีมที่เป็นทีมที่1เนี่ยรับผิดชอบโดยอสม.กับรพสต.ทีมที่2ก็เป็นทีมที่เฝ้าระวัง ดูการเคลื่อนย้าย หน้ากากอนามัยตรวจคนเข้าออกอันนี้ก็เป็นทีมของชลบอพปรแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านโดยการนำผู้ใหญ่บ้าน ทีมที่3คือท้องถิ่น ขั้นต้นก็คือว่าเตรียมสถานที่กักตัวถ้าเกิดถึงขั้น เชื้อมันแพร่ออกไปเนี่ยเราก็จะต้องมีการปิดหมู่บ้านนะครับแล้วก็มีการตรวจคัดกรองอย่างเข้มข้นนะครับว่ามีใครเข้าออกอะไรยังไงแล้วก็อบต.เนี่ยจะเป็นหน่วยสนับสนุนในการดูแลประชาชนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นการกักตัวหรือ ศูนย์กักกันโรค อบต.จะดูแลอาหาร3มื้อดูแลทุกอย่าง
ภาพของข้อเสนอในพื้นที่กับการจัดการโรคก่อนนะคะเอาเรื่องเศรษฐกิจพักไว้ก่อนนะคะการจัดการโรคก่อน บางราวินมองว่ายังมีอะไรที่อยากจะเติมบ้างคะ
ตอนนี้ ชาวบ้านต้องการความช่วยเหลือคือต้องการตอนนี้ต้องการได้วัคซีน นะครับ เพราะว่าหนึ่งตอนนี้ชาวบ้านต้องการวัคซีนเพราะว่าชาวบ้านบางคนยังไม่ได้ฉีดวัคซีนสักเข็มเลยครับผม นะตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนมากเพราะว่า ถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีนถึง2เข็มก็จะไม่ได้เข้าทำงานครับทำให้ชาวบ้านตกงาน ก็ผมรู้สึกว่าประมาณ3เดือนแหละกว่าจะรอวัคซีนจะมานะตอนนี้ก็เริ่มจะเข้าไป1เดือนแล้วครับผมที่ชาวบ้านตกงาน และก็ไม่พูดง่ายว่า เริ่มจะไม่มีกินกันแล้วครับตอนนี้นะเหมือนกับว่าการจะออกไปซื้อของต่างหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็น ตลาดคุระบุรีพอเขาเห็นคนหมู่3ไปเขาก็เริ่มจะกลัวแล้วครับเพราะว่าเป็นหมายถึงว่าเขากักตัวนะครับนะ
ค่ะ พี่ไมตรีคะขอคำถามสุดท้ายปิดที่พี่ไมตรีค่ะคือถึงวันนี้โควิดรอบ3แล้วนะคะดูเหมือนว่าการจัดการโรคกับการจัดการเศรษฐกิจยังสมดุลกันไม่ได้เลยค่ะไม่แน่ใจว่ามันจะต้องมีกลไกตรงไหนหรือว่ามันติดล็อกอะไรในมุมมองของพี่ไมตรีที่มันต้องทำก่อนเพื่อปากท้องชาวบ้านและควบคุมโรคไปด้วยค่ะ
คือผมว่านี่เป็นเรื่องสำคัญมากที่ เวลาถ้าเกิดเชิงนโยบายเขาคิดเนี่ยเขาจะคิดเรื่องเศรษฐกิจเป็นตัวตั้ง แต่ว่าเศรษฐกิจที่เขามองเนี่ยเขาจะมองเศรษฐกิจใหญ่ไงมันเลยส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจชาวบ้านเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามาตรการในพื้นที่เล็กๆเนี่ยต้องรีบคิดค้น ว่าเราจะผ่อนปลนเรื่องอะไรเช่นในสมัยก่อนมันจะมีคำสั่งว่าคนออกไปทำมาหากินเดินทางได้อย่างเงี้ยครับแต่ก็ต้องมาลงทะเบียนจัดทำข้อมูลว่าใครบ้างที่จะเข้าไปออกเรือตัวเองเรือประมงพื้นบ้านเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่เขาต้องมีวิถีชีวิตแบบนั้นอยู่แล้วอันที่สองก็คือว่าผมเข้าใจว่ารูปแบบการใช้ชีวิตแต่ละที่จะต่างกันโดยเฉพาะที่คุระบุรีเนี่ยเป็นตัวอย่างซึ่งเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันเนี่ยนะครับเราก็รู้ว่าคนในพื้นที่เนี่ยไปที่นั่นก็จะมีวิถีที่น่ารักก็คือว่าเถ้าแก่เรือหรือบนแพปลาเนี่ยเขาจะให้คนในพื้นที่ไปรอเพื่อที่จะให้แพจ้างคนรายชั่วโมงเพราะฉะนั้นเขาจะมีรายได้อยู่กับตรงนี้แต่ละวันเนี่ยจะได้3ชั่วโมงก็คือ150 บาทแต่ต้องไปจ่าย500เนี่ยผมคิดว่าอันนี้มันไม่ค่อย เป็นธรรมกับความวิถีชีวิตชุมชนเท่าไหร่เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้นโยบายในระดับจังหวัด หรือแม้กระทั่งนโยบายในระดับอำเภอและตำบล ต้องช่วยกันหารืออย่างเร่งด่วนผมคิดว่าอาจจะต้องมีประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อของตำบลแล้วก็มีข้อเสนอไปเพราะว่าอันนี้นายกเป็นคำสั่งผมคิดว่าหัวใจมันก็อยู่ที่ท้องถิ่น
นี่คือ สถานการณ์แล้วก็ข้อเสนอจากในพื้นที่ที่ต้องเร่งกันช่วยทำในช่วงเวลานี้นะครับถ้าสถานการณ์จะเป็นยังไงต่อในชุมชนจะเคลื่อนไหวยังไงต่อเดี๋ยวเราตามกันต่อนะครับ
ค่ะการตรวจหาเชื้อเสร็จสิ้นไปแล้วก็จริงนะคะแต่ยังใช้คำว่าปิดจ็อบไม่ได้ในเมื่อวัคซีนยังไม่มาตอนนี้ชาวบ้านชาวประมงในพื้นที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะมาตรการก็ออกมาค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะคะเรือประมงถ้าจะมาจอดเทียบท่าเอาปลามาขึ้นฝั่งเรียบร้อยแล้วต้องไม่เจอคนบนฝั่งไม่มีปฏิสัมพันธ์กันนะคะต้องเอาเรือไปลอยลำอยู่นอกแพหลังจากนั้นคนบนฝั่งถึงจะมาปฏิบัติการได้จะซื้อปลาต้องแจกบัตรคิวแล้วก็ให้เว้นระยะห่างกันนะคะทีนี้เอาใจช่วยคนในพื้นที่กันหน่อยนะคะอยากจะให้วัคซีนเข้าไปถึงในพื้นที่โดยเร็ว
ครับเดี๋ยวตามกันต่อนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับที่น่า